สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ JACKLEKK อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน JACKLEKK เก็บมาเล่านะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของเจ้าหนูดาวรุ่งที่น่าจับตามองคนหนึ่งของแฟนๆหงแดงครับ มาเตอุส มูซิลอฟสกี้ ใครดูคลิปนี้ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ JACKLEKK Channel ด้วยนะครับ
สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ แกมโบ
อนาคตที่น่าจับตามองของมาเตอุส มูซิลอฟสกี้ ในปี 2020 ครับ ชื่อของมูซิลอฟสกี้โด่งดังเป็นพลุแตกครับในวงการฟุตบอลเยาวชน เพราะว่าเจ้าหนูคนนี้เนี่ยสามารถถลุงตะข่ายได้ถึง 133 ประตูนะครับ ฟังไม่ผิดครับ 133 ประตู จากการลงเล่นเพียงแค่ 88 นัดครับ ภายใต้การเล่นให้กับสโมสร SMS Lodz ในโปแลนด์ครับในปี 2021 ครับ ชื่อของมูซิลอฟสกี้ถูกพูดถึงอย่างหนาหูอย่างต่อเนื่องครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นบนดินแดนของอังกฤษครับ แถมยังเกิดขึ้นในสีเสื้อของ Liverpool อีกซะด้วย ดาวเตะตัวจี๊ดคนนี้ครับ เป็นใครมีที่มายังไง และฝีเท้าจะเด็ดดวงขนาดไหนครับ วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกันนะครับ มาเตอุส มูซิลอฟสกี้เป็นนักฟุตบอลชาวโปลิชครับ อายุอานามเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นครับโดย wonderkid รายนี้ครับถูกดึงเข้ามาสู่อะคาเดมี่ของหงแดงในช่วงซัมเมอร์ปี 2020 ครับ ซึ่งเจ้าหนูคนนี้ครับลงเล่นในตำแหน่งปีก มีท่วงท่าการเลี้ยงบอลและยิงประตูคล้ายกับลีโอเนลเมสซี่ จนได้รับฉายาว่าเป็นเมสซี่แห่งโปแลนด์กันเลยทีเดียวนะฮะ ผมเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ 5 ขวบ โชคดีที่โค้ชในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้หมกมุ่นเรื่องผลลัพธ์มากกว่าการพัฒนานักเตะ เขายินดีที่จะให้ผมเนี่ยเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งไปเรื่อยๆ จนมันเริ่มเป็นธรรมชาติที่ติดตัวของผม เขาไม่เคยบังคับให้ผมส่งบอล แต่เขาพยายามปล่อยให้ได้เล่น ได้แสดงศักยภาพออกมา ซึ่งนั่นมันดีกับผมมากเลย ฤดูกาลที่ผ่านมาครับ คือฤดูกาลแรกของมูเซลอฟสกี้บนสีเสื้อของหงแดง เขาลงเล่นในทีมชุดอายุต่ำกว่า 18 ปี และทำผลงานได้อย่างโดดเด่นครับ ด้วยการยิงไปถึง 12 ประตู 3 แอสซิสต์จากการลงสนาม 25 นัดแถมในรายการ FA Youth Cup นะครับ เขายังยิงได้ 4 ประตูจากการลงสนามเพียงแค่ 6 นัดอีกด้วย แม้จะเริ่มต้นได้ดีครับ แต่ว่ามูเซลอฟสกี้ก็ยอมรับครับว่าช่วงที่ย้ายมาอยู่ในอังกฤษแรกๆเนี่ย มันคือความยากลำบากสำหรับเด็กอายุ 16 อย่างตัวเขามากทีเดียว ตอนย้ายมาที่นี่ช่วงแรกมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆ ทั้งเรื่องของภาษา ความเป็นอยู่ อาหาร รวมไปถึงวัฒนธรรม มันแตกต่างจากที่ผมมา มากจนไม่รู้ว่าจะต้องปรับตัวยังไง เมสซี่แห่งโปแลนด์ให้สัมภาษณ์กับ Liverpool TV สตาฟของ Liverpool ดูแลและเอาใจใส่ผมดีมาก เพื่อนร่วมทีมก็ช่วยเหลือกัน พอเริ่มปรับตัวได้ ผมก็สนุกกับฟุตบอลที่นี่มากขึ้น โดยเฉพาะการเล่นให้กับทีมอย่าง Liverpool มูเซลอฟสกี้ครับกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ในทีมเยาวชนอย่างรวดเร็วครับ การ control บอลของเขาติดเท้า และเนียนตาอย่างบอกไม่ถูก ประตูสุดสวยของเขาที่ยิงให้กับ Liverpool ชุดอายุต่ำกว่า 18 ปี ในเกมที่พบกับนิวคาสเซิลเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา นอกจากจะถูกโหวตให้เป็นประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนแล้วนะครับ ยังถูกนักข่าวนิยามว่าเป็นประตูที่คล้ายคลึงกับประตูของเมสซี่ที่ยิงได้บ่อยๆอีกด้วย วิลกินสันกุนซือของทีมหงส์แดงชุดอายุต่ำกว่า 18 ปีครับค่อนข้างพอใจกับพัฒนาการของมูเซลอฟสกี้มาก เขาให้สัมภาษณ์กับลิเวอร์พูลเอ็กโคครับว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีทั้งพรสวรรค์และพรแสวงในเวลาเดียวกัน เขาทำงานหนักมากทั้งเกมรุกและเกมรับ เขาพยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามที่ผมสั่งอยู่เสมอ เขาจะเป็นนักเตะที่ดีได้แน่นอน ตั้งแต่มาอยู่กับทีม เขาแซงหน้าคนอื่นไปเยอะ เล่นได้ทั้งด้านข้าง ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือว่าขวา ตรงกลางก็เล่นได้ และทำได้ดีในทุกพื้นที่อีกด้วย ฟอร์มการเล่นของมูเซลอฟสกี้ครับในทีมเยาวชนอยู่ในสายตาของเจอร์เก้นคล็อปและทีมงานชุดใหญ่มาโดยตลอดฮะ เขาถูกคาดหมายว่าจะกลายเป็นสตาร์เด่นอีกดวงที่ถูกผลักดันขึ้นมาในทีมชุดใหญ่ของทีม เหมือนกับที่เคอร์ติสโจนและฮาวิเอลเลียตเคยได้รับโอกาสมาแล้ว สัญญาอาชีพฉบับแรกของมูเซลอฟสกี้เมื่อไม่กี่วันก่อนครับ คือคำตอบชัดเจนครับว่าเจอร์เก้นคล็อปหมายมั่นปั้นมือกับเด็กคนนี้ไว้มากขนาดไหน มูเซลอฟสกี้จรดปากกาเซ็นสัญญากับทีมเป็นเวลา 3 ปี ซึ่งนั่นคือสัญญาเต็ม max แล้วนะครับสำหรับนักฟุตบอลที่อายุต่ำกว่า 18 ปี นั่นหมายความว่าเมื่อเจ้าหนูคนนี้อายุครบ 18 ปีเมื่อไหร่ มีโอกาสสูงทีเดียวครับที่ลิเวอร์พูลจะมอบสัญญาระยะยาวให้กับเขาเพิ่ม เหมือนที่ฮาวิเอลเลียตเพิ่งได้รับมาไม่นานมานี้ ซึ่งตัวผมเองนะครับค่อนข้างชอบเด็กคนนี้พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมือของเจอร์เก้นคล็อปด้วยในการปั้นดินให้เป็นดาว ยิ่งย้อนดูรายชื่อดินที่กุนซือชาวเยอรมันคนนี้เนี่ยเคยปลุกปั้นมาแล้วนะครับ ยิ่งรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกครับ ไม่ว่าจะเป็นยาครุบบาซิลอฟสกี้เอ่ยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เอ่ย บางทีครับสตาร์ลูกหนังชาวโปแลนด์จากการปั้นของเจอร์เก้นคล็อปคนต่อไป อาจมีชื่อว่ามาเตอุส มูเซลอฟสกี้
ขอขอบคุณ
อยู่กับเธอแล้วเหมือนมี power ยากแค่ไหนก็ตามฉันพร้อมถ้ามีเธอข้างๆ
New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life.
ขอขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th